นี่นะทุกคนอันนี้คือที่ที่เราเคยผ่านมาก่อนมา5 ปีที่แล้ว <laughs> รู้สึกไงคิดถึงไหมตรงนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับผมอยู่กับคุณไอซ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคือวันนี้เราจะไปย้อนรอยกันหน่อยดีกว่าน้องๆคอมเมนต์มานี่เฮ้ยพี่ย้อนรอยหน่อยอยากไปดูไอ้บนแทงน้ำที่เราเคยไปกินหม่าล่าด้วยกันเขาเรียกว่าคลิปแจ้งเกิดเอางี้ดีกว่า
สวัสดีครับพี่อ้ำสวัสดี
<laughs> คลิปแจ้งเกิดตอนนั้นก็ประมาณ5 ปีที่แล้ว5 ปีนี่อายุเท่าไหร่15ตอนนั้นผมก็น่าจะประมาณ17คลิป5
มานะ
ปีที่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปย้อนรอยกันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่มันห่างจากบ้านผมไม่ไกลมันเดินไปได้แหละแต่เดี๋ยวกลัวคลิปไม่ถึง10 นาทีก็เลยต้องมาเปิดนานๆหน่อยไปไปไปดูเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปย้อนรอยกันหน่อย5
ไปเดิน
ปีที่แล้ว
ไปดิ
เผื่อมันจะมีเศษซากอารยธรรมเราอยู่ตรงนั้น
โอ้ผมว่าไม่น่ามีแล้วฝนตกก็น่าจะร่วงหมดแล้วพวกเศษมาม่าอะไรเมื่อก่อน มันเป็นถ้วยสีชมพูอะจำได้
เออนั่นแหละ ไปย้อนดูได้ทุกคนอันนี้ก็คือเวอร์ชันเมื่อ5 ปีที่แล้วอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่
ใช่
ตอนนี้เราโตแล้ว <laughs> แต่ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนไปเจอกัน อุ้ยมันก็แรงอยู่ไอ้ตี
บาม
นี่นะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงก็คือวันนี้มันตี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 
พี่บามพี่บามพี่บาม
ตี
พี่บาม เอาดีดิ
ก็ดูมันทำดิโอ้โหลกล้างจัดทุกคน กูขึ้นไม่ได้ไอ้ขึ้นไม่ได้ โอ้โหลกล้างจัด
แล้วดูใครเขาเขียนนี่อะไร
มึงดูมีคนเห็น โอ้โหลกล้างจัดทุกคนดูดิ อันนี้คือที่แจ้งเกิดของเราทุกคนมันเปลี่ยนสีแล้วด้วยที่เริ่มเป็นสีอะไรวะตรงเนี้ย
สี
สีแบบปูนปกติอ่ะโอ้โหทำไมมันเละอย่างนี้วะ
ปูนเลยอ่ะ โอ้โหแล้วใครก็ปากกระเบื้องวะน่ะ ทำตัวอุบาทนี่ไง
นี่ ไหน
อุ้ยแก้วด้วยมันไม่
เออแก้วเลย
ก็แก้วนี่แหละ
พยายามขึ้นไปดีๆนะกระโดดไปทิ่มตูด
อันนี้ปีนนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจับไปให้เอา
จับดิ
ขึ้นไปทีละคน นะครับแต่เหล็กก็จะหักอยู่เหมือนกันนะดูทรงอ่ะ
ไอ้ตีจับดิ
ไหวปะวะเนี่ย
อุ้ยปลามันเหี้ยแล้ว
นี่ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยทุลักทุเลไปหมดไปตีแล้วมันจะหัก
มา มา มาเร็วๆขึ้นมา
ผมขึ้นรับน้ำหนักจัดเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกลัวแม่ง
เร็วๆดิ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
แบบว่าพรวดลงไปแล้วเหล็กทิ่มอ่ะ
เร็วเร็วขึ้นมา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  มึงฟังนะ
แล้วแม่งร้าวมากอ่ะไอ้เหี้ยรับน้ำหนักได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะ นี่มุมนี้มุมนี้ทุกคนเฮ้ยมึงอย่ากลัวขึ้นมาเร็วๆ
ก็มันพับแล้วมันตี
ไม่พับขึ้นมาเร็วๆมาขึ้นมา
เฮ้ยพี่ถ้าพับนะแม่งซวยจำหนอบเลยเนี่ยพวกเราเฮ้ยเหี้ย
ไม่
เฮ้ยมาดิจับดิจับดิ
มึงทำดี โอ้โหแล้วมึงไปเอ็นไป อุ้ยค่อยๆเดินนะ
เหี้ยเฮ้ยมันบุ๋มมันบุ๋ม
ไม่บุ๋ม
มาเรามาร่วมแรงร่วมใจกันขย่ม
เนี่ยเดี๋ยวเปิดดิ
เฮ้ยพี่อันนี้ฟังผมก่อน ถ้ามันพับนะไอ้พวกก้อนปูนอะไรพวกเนี้ยมันทับเราแน่
ไม่เป็นไรหรอก
พี่จะบ้าในนี้น้ำเต็มเลยอย่าง
โอ้น้ำเต็มเลย
นี่ตรงนี้นะครับทุกคนเป็นที่ที่เราอันนี้กันที่เราไหนตีถ่ายหน่อยเรามานั่งมุมเดิมมันดีกว่า
เหี้ยเลย
นี่จะแตกแหล่ไม่แตกแหล่
ไม่แตกหรอกเฮ้ยมึงไปคิดอย่างนั้นซะแล้วอะ
ก็พี่มีคิดมีไง
ตรงนั้นแตกตรงนี้ปูดอ่ะดูดิ
เนี่ยก็พี่มีคิดอะไรไง
ไม่เดี๋ยวค่อยๆดีค่อยๆเดิน
แล้วจะเดินย่องทำไมเอาแน่จริงเปล่า
นี่ เดี๋ยวเราจะทำตามรูปนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะทุกคน มากูอยู่
ให้อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
พี่ปามันเข้าไปไกลเกินเปล่านะ
ก็มันอยู่ตรงนี้จริงๆ ไอ้มานั่งนี่ดูนี่ดูรูปดิเนี่ย
จริงคือตายโอ้โห
นี่
เฮ้ยอย่ากระทืบดิ
นี่นะทุกคนอันนี้คือที่ที่เราเคยผ่านมาก่อนมา5 ปีที่แล้ว รู้สึกไงคิดถึงไหมตรงนี้
ไม่
อยากลง
อยากลงเหมือนกัน
อุ้ยแต่เมื่อก่อนมันไม่รกขนาดนี้นี่ว่ะแล้วประเด็นคือไอ้5 ปีที่แล้วเรามาทำไมกันวะ
ไม่เอาตอน5 ปีที่แล้วผมจำได้ว่ามันก็ผุนะมันก็น่ากลัวเหมือนกันมันก็กลัวพังเหมือนกัน
ก็5 ปีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยแล้ว5 ปีถัดมามันจะพังจริงก็รอบนี้แหละ เหี้ย
นี่แหละทุกคนอันนี้คือที่ที่เราจากมานะครับผมที่ที่ต้นกำเนิดเราโอ้เจ็บว่ะอุ้ยไปเถอะไปเถอะกูว่านะ
ยุงกัดน่อง
คนโคตรเยอะ
ไปนี่ทุกคน
กูคิดได้อย่างงี้
ประมาณนี้มัน
ไปกระโดดลงไปทีละคนกระโดดไปทีละคน
ได้ดีแล้ว
กระโดดไปทีละคนนะ
กูบอกเลยลื่นตรงนี้แน่
ไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ลื่นไอ้โดดดิไอ้หัว
หัวน็อก ไอ้หัวน็อกหัวน็อกแล้วมึง
หาที่ก่อนไม่ใช่พี่อย่าย่อนพี่อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวพี่เจมส์เดี๋ยวหักเดี๋ยวแขนหัก
เดี๋ยวกูหย่อนให้กูหย่อนให้ กู หย่อนให้ ลงไป มันไม่หักหรอก
ไอ้ตีต้องลงก่อนไอ้ตีต้องลงให้ตีลงกัน
เดี๋ยวแขนหลุด
ลงไป
เดี๋ยวให้ตีลงกันให้ตีลงกัน เอา ไอ้ตีไม่เหยียบ มึงลองเหยียบกลางไอ้เหี้ยตี
เออกูจะ
ไอ้นี่พับเข้าหัวเนี่ย
คิดอยู่ในใจนะมันจะตีกระบาลกูไหม
เดี๋ยวกูเอานี้ออกให้มันนึง จะได้กระโดดแบบว่า มีประสิทธิภาพ
อย่าโดดเลยอย่าโดดเลยขอร้อง
แม่งลื่นจริงนะเว้ยกูบอกให้
ตรงเนี้ยไม่ลื่นแน่มันจะมีพวกดิน
เฮ้ยไม่
นี่แหละ
ซับอยู่
ลื่นไม่ลื่น
ดินแหละตัวลื่นเลย
จริงไม่ลื่นไม่ลื่น
เนี่ยกูเองกูเองกูเองกู
ไปลงไป
เฮ้ยพี่เจมส์พี่เจมส์ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำดีๆ
พี่ปั๊ม
นี่เห็นไหม
เนี่ย
ลงมาเลย
ง่ายกว่าอีกอย่างพักสิมันจะหน้าทิ่มก็เพราะอย่างนี้แหละ
ลงมาเลย ลงไป
ก็รู้แล้วพี่ปล่อยสิออกไปสิไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ยึดแม่ คุย
จะลงไม่ลง
นั่งหงิด
กระบาลแม่งเลย
นี่อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับผมแล้วมีที่ไหนอีกเราจะตาม checkpoint นึกดิ
ไอ้เหี้ยพี่จะกล้าเข้าไปเวลาห้องน้ำเก่าอ่ะ
ไอ้ตุ๊กแกตัวเริ่มตัวเท่าหัวมึงอ่ะ
ดงตุ๊กแก
เอ้ย
แดกหัวมึงเข้าไปเลยไอ้สันดานเสีย
นี่แหละครับทุกคนอันนี้คือที่ที่เราจากมานะครับผม ไอ้เจมส์คิดถึง
จากที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยเดินออกมามันก็เห็นแล้ว
เว้ยควายแล้วมึงได้มาบ่อยอ่ะไอ้นั่น
โอ้ผ่านทุกวัน
อันนู้นยังปั๊มได้อยู่ไหมน่ะ
ได้กว่าได้กว่าได้
เดี๋ยวไอ้แท่งเหี้ยหลุดวุ่นวายกันอีก
นี่
เมื่อโคตรนานเลยอันนั้นน่ะ
มานี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
เฮ้ยไอ้ท่าเต้นท่าเต้นต้องมา
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ตอนแรกมันมีกรงข้างหน้าด้วยไม่ใช่เหรอ
ลื้อไปขายแล้วโจรปล้นไป
เฮ้ยไม่แน่นะเนี่ย
ไอ้ท่าเต้นอ่ะ
เออ เสียดายคลิปชิบหาย
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็เป็นช่องมันบินไง
อ๋อเออว่ะใช่ ไหนปากไปลอง ไม่เอา
นี่ไงอุ้ย
อุ้ยมันยังใช้ได้นี่
ไหลอยู่ไหล
เอ้ยมันเจ๋งอะน่ะแต่มีแต่สารตะกั่ว
เสยคาง
เอาไหมล่ะทำ challenge
<laughs>
แล้วให้มันตีกลางให้มันเล่น
มาเรามาหาธรรมชาติลิงกันดีกว่านี่อันนี้แหละทุกคนอันนี้คือเป็นบ้านพวกผมเองอันเนี้ยคนถามว่าเฮ้ยบ้านไหนอยู่ไหนเนี่ยมันขับลงไปเนี้ย
เลย
น้อยนึงเนี่ยไม่ถึงนาทีอะถึงบ้านแม่งแล้วแต่ก็ไม่ค่อยเจอหน้าโคตรพ่อมันสักเท่าไหร่เลย
หยาบทุกคำ
ไม่ค่อยได้ออกมาเลยดิ
ก็ออก จบตรงนั้นแล้วยังไงต่อ
ก็จบตรงนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลากให้มันถึง10อะกูก็พูดตรงๆไปเลย
มีแต่ต้นไม้ที่หลังขึ้นมาเหยียบ ผมจำได้
นี่
ตอนเล่นมา
เอาสาระนะอันนี้คือเป็นบริเวณที่ทำให้เรารู้จักกันทั้งหมดอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น community
ไอ้ตรงนั้นก็
ไอ้หลังเกาะอยู่ตรงนี้แหละไอ้หลังเกาะอยู่เนี่ย
นะ ไอ้หลังตอนมาครั้งแรกนี่ทุกคนคืออยู่ตรงนี้
เออ
เกาะตรงนี้เป็นลิงเป็นข้าง
พี่จำนั้นได้ว่าตรงไอ้ตรงแปดตรงนั้นอะ ที่เราไปถ่ายคลิปฟอร์มช่างแล้ว
มันกลัวหมามันอยู่
เราถุยไอติมใส่หน้ากันที่ถุยไอติมใส่หน้าพี่เจมส์อะ จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ความช่างจำได้ละ
เออ อันนั้นมันน่าจะนานมาแล้ว
แล้วมึงเดินหนีไปไหนเนี่ย
ก็จะไปดูไง
นี่แหละครับทุกคนอันนี้คือเป็นบริเวณที่เมื่อก่อนนี้ที่เราเอางี้ดีกว่าฟังนะตอนที่แบบ กูดังใหม่ๆอ่ะ
ช่วงเกิดอะ
เนี่ยคือเด็กเนี่ยเต็มนี่เลยนะ
อืม
จริงๆเดี๋ยวนี้ตายหงตายห่าไหนกูไม่รู้เอ้ยเจม
หายไปหมดแล้วทุก
เจมส์สัมภาษณ์
นี่ช่วงตอนนั้นนะครับผมก็นี่เต็มเลยเด็กๆชอบมาหา
ใช่
ตอนนั้นแล้วก็
ไอ้นั่นมาจะมาอยู่ด้วยที่ปั่นจักรยานมา
เจอแต่อะไรอย่างงี้ทุกคน
จากอะไรนะพระจันทคามหรืออะไรนะ
นั่นแหละประมาณนั้นนี่ก็คือเนี่ยบริเวณนี้ก็เละเทะไปหมดแล้วทุกคนอันนี้คือ
เฮ้ยเมื่อก่อนตรงนี้เอาโซฟามาลากอ่ะ
เนี่ย
บอก
คือใครที่ได้ดูคลิปนะครับผมที่พวกเราแบบว่าลากรถลากอะไรกันก็คือในเส้นนี้เลย
ใช่เลย
ถนนเส้นนี้ ลากรถลากเบาะลากจะกระเหี้ยอะไรเนี่ยคือตรงนี้หมดเลยนะ
กงหมาเหมือเหี้ยอะไรเอามา
เอาแต่พูดจริงๆก็คิดถึงคลิปเก่าๆนะ
ลากกัน
แต่พวกผมแม่งมันผ่านจุดนั้นมาแล้วเว้ย
ไม่ได้แล้ว
ดูหน้าพวกผมนี่ก็ดีขึ้นเห็นไหม หน้าใสหน้าอะไรขึ้นเลยจะให้ผมไปทำคลิปลากติดดินติดฝุ่นเนี่ยมันแบบมันไม่ได้จริงๆอันนี้คือพวกผมแบบมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ยพวกเราเปลี่ยนไปแล้วเอางี้ดีกว่าพวกผมแม่งต้องแบบอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเกลียดปากไหม
เอามาดิมาเกลียดกูดิ
ควาย
มาดิ ลองมาเกลียดกูดูดิแล้วกูจะเกลียดคืนให้สัตว์นี่เราลากกันตรงนี้เนี่ยเอาอย่างงี้ว่ะรถทุกคันที่ซื้อมาที่แบบซื้อมาพังอ่ะก็คือผ่านถนนเส้นนี้หมดนะที่พังๆอ่ะไอ้ชาร์กบู
โอ้เยอะ
น้องไข่มุกอย่างนี้
ชานง
น้องชานมอย่างนี้ นี่อะไรคือตรงนี้นะครับผมทั้งหมดเละเทะนี่ทุกคนเนี่ยขูด
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะหายไหมเนี่ยกุญแจเสียบไว้อยู่นะ
ไม่หายหรอก
เสียงเงียบซะด้วย
ถ้าหายก็อีนู้นนั่นเอาไป
ตอนนั้นเนาะที่ผมกับพี่ตีว่าที่จะทำบ้านต้นไม้ ต้นไม้เนี่ย
เออ
ทำไม่นานถึงไหนเลยเหี้ยเลิกแล้ว ตอกตะปูไป2-3 ตัวเองมั้ง
ต่อให้แม่งเจ็บเปล่าๆประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือพามาดูมันเดี๋ยวคนดูเม้นต์เนี่ยไม่มีคลิปอะไรจะลงเนี่ยก็จริงอย่างที่มึงพูดแหละไหนเบิ้มฝั่งไหน
นู่นลง
นี่หมาผมตายทุกคนหมาผมตาย หมาผมตายเนี่ยแล้วก็มาฝังตรงนี้ครับผม
อุ้ยไอ้เบิ้มตอนนั้น
แล้วก็แมวอ่ะ
แมวอยู่ตรงนู้น
แมวอยู่ตรงนู้นครับทุกคนหมาแมวบ้านผมตาย2ตัว
ยังหนุ่มยังสาวอยู่เลยตอนนั้นไอ้เบิ้ม
หนุ่มๆมันแน่นๆยังตาย
ประมาณ 5 ปีที่แล้ว
ไอ้กล้วยดุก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 
ผม เออนี่
ไอ้กล้วยตัวกระเปี๊ยกเดียว
มานี้แล้วคนดู
พานมาหายนะใหญ่อะ
แล้ว <laughs> คน
หายนะใหญ่
ดูถามเนี่ยจะกลับมาทำ YouTube ไหม
ใคร
เองอ่ะ
<laughs> ปกติผมเรื่อยๆ ไอ้ใคร
คือ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
กลับมาทำ YouTube อะไร
ช่องตัวเองไง
ก็ทำเดี๋ยวก็ลงมึงก็รอดูไปสิ
หมาที่ไม่ต้องการมาเสร็จมา
ไอ้นี่ก็ไม่จบกับเรื่องหมา
เฮ้ย
ไอ้หายนะ
หายนะครั้งไหน
ครั้งไหน
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ขายน้ำยาแล้วก็ทำ
ขายน้ำยาขายอะไรอยู่
TikTok
ขายถุงมือ
ขายถุงมือขายอะไรอยู่ครับ
ไม่ใช่ขายน้ำยาเหมือนกันเหมือนไอ้เลย
อ้าวแล้วใครทำก่อน
ไม่ คนละตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันครับนี่คือ
เฮ้ยเอาดิใครทำก่อนใครทำก่อน
พี่ตีทำก่อนแต่มันคนละชนิดไง
ชนิดเดียวกันมันทำแบบเดียวกับผมเลยฉลากเหมือนกันด้วย
ชนิดเดียวกัน
ไม่เหมือนของผมกิงคอง
ของผมก็กินคอง
เอาดีใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมเลิกทำให้ อุ้ยเมื่อก่อนถ้าเป็นยุค5 ปีที่แล้วนี่เยอะกว่านี้นะอะไรแบบเนี้ยชอบมาเบิ้ลตัดเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ครับทุกคนก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผม
พี่บามไปเอารถ
<laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผม stream อยู่นะครับผม Free Fire เอาจริงผมกลับมาเล่น Free Fire แล้วทุกคนที่ผมไม่ได้ทำคลิปทำอะไรก็คือพวกผมเล่น Free Fire กันเอ้ยเอางี้เอาคอมเมนต์มาบอกดีกว่าอยากเอารถมาพังมากเลยสาระเลย เอาคอมเมนต์มาบอกเอารุ่นอะไรดีเรามี RC ที่เคยทำแล้วคือ RC
เมต
เมดแล้วก็อะไรไอ้บูชาร์กชักบัว
รุ่นเหี้ยก็ไม่รู้รถต้นตีนนั่นน่ะ
เออ
ทำไม เต็ม
พับแล้วเนี่ยพับสุดแล้วเนี่ย
จำปอกแล้วจำปอกแล้ว
ไอ้เฮ้ย
เดิน
เฮ้ยเฮ้ย
แตงอ่ะ
ไหนมาแข่งกันดิมาแข่งกันดิมาแข่งกันดินี่นะครับผม
โอ้ยเหี้ยทำไมมันบิดไม่ออกวะเนี่ย
ศึกชิงราชารถไฟฟ้า
แบตเหลือขีดเดียว
มาศึกชิงราชารถไฟฟ้านะครับผมกับคันนี้รุ่นอะไร
เราออกข้างกัน
อีทู
แล้วใครพามึงทำอย่างเงี้ย
กลัวมันไม่เกี่ยวกับตายมั้งกูว่าเนี่ย หน้าแหกกันข้างกูว่าเอา เอาเอาเอา เอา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 
พี่บามให้ดูอะไร
ยุงตบยุง หนึ่ง สองสาม ไป ไอ้ใหญ่ไปแล้วไอ้ใหญ่ไปแล้ว ไอ้ใหญ่ไปแล้ว เข็นเข็นเข็นโอ้ยางยังเหม็น
มาพี่ตีล่อมาหลบ
นี่ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลื่อนๆกันไปนะมีอะไรบอกคนดู
เดี๋ยวผม เส้นรถ เอาไปซ้ำจะไปแข่ง
ไอ้เหี้ย
รุ่นช้าที่สุดในโลก
พี่ตี
แข่งกับช้าที่สุดในโลก
พี่จะบอกว่า เอาสองรุ่นนี้ไปแข่งเอารุ่นช้าที่สุดในโลก
เออจริงก็แข่งได้อยู่
แม่งโคตรกากอะ
บอกเลยวิ่งยังไวกว่า
ชิงช่วยตาไก่
ชิงช่วยนะ
เอาเข้าเส้นเข้าเส้นเข้าเส้น
นี่
นี่ครับทุกคนโอ้ย
ตอนนั้นที่พี่จำตรงนี้ได้ที่มันยังไม่มีห้องพวกเนี้ย ไอ้กล้วยแม่งวิ่งเลาะอยู่ตรงเนี้ยผมจำได้ตัวกระป๋องหนึ่ง
เคมา
หายได้ข้างใหญ่หลวง
วันนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผมพวกเราทั้ง4คนกลับมาแล้ว
ครับผม
ทำไม นั่นแหละทุกคน รักคนดูรักคนดูรักทุกคนดูที่สุดเลยมีอะไรบอกคนดูไหม
รักคนดูรักคนดู
ก็คิดถึงคนดู
ภาษาใต้แบบเป็นคลับทางใต้รอดูอยู่เนี่ย
คิดถึงครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยน
นี่พวกเรากลับมาแล้วนะครับผมเลื่อนๆลั่นๆกันไปฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามันยังไม่ไปกันอีกนะ ไอ้ถ้าแม่งดูคลิปนี้อยู่
เออ
แล้วดูมันขับเมื่อกี้นี้กูขอให้แม่งไม่สบาย ไอ้เหี้ยกูขอให้แม่งไม่สบายวันหนึ่งเต็มๆอ่ะ
เออไม่ต้องไปเรียน
จริงๆไอ้เหี้ยขับรถอย่างเงี้ย เจอกันครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ เจอกันเจอกันเจอกัน นั่งอย่างนี้ก็แตกแต่มนเครียดอะไรอ่ะ